หายากนะครับ มันเอายากกว่าใน ยอด ตะเพียน โอ้ อีกแต้มหนึ่งแล้วครับ
เนี่ยปวดโถโผเหนื่อยมันอ่ะ
โอ้โห เนื้อแน่นๆ
ฮะ
โอ้
อ้าวเราไปไหนอ้าว
สวยงามสวยงาม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งอีกแล้วนะครับผมเจอกันยามบ่ายๆอากาศร้อนๆนะครับเดี๋ยวจะลองชวนพ่อไปลงน้ำนะ ไม่รู้ว่าพ่ออยากไปหรือเปล่าโอ้โหนี้อากาศร้อนจริงพ่อ พ่อ พ่ออยู่ข้างล่างเหรอ
มาอย่างนี้
โอ้แดดร้อนมากเลยพ่อ
ร้อนขนาดวันนี้เอ้ยโอ้โหโอ
พ่อเรา
้
เราไปลงน้ำกันไหม
ฮะ
ลงน้ำหาปลาแก้ร้อนอะ
กี่โมงกันนี่
ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองประมาณเนี้ย
เออมีเวลาอยู่หรอ
เออไปไหม
อยู่นี่ก็ร้อนขนาดนึง
ถ้าไปแช่น้ำเย็นๆไม่เป็นไรมั้งไม่เป็นหวัดไม่เป็นไรมั้ง
เป็นยังหาไปดูลำเมื่อนะอะไรกันไปไปดูก่อนรอ
เนาะ เออไปอันนี้ผมก็ลองมาชวนพ่อดูก่อนว่าอยากไปไหม
ใครอยู่กัน
มันมันอบอ้าวนะพ่อผมว่าวันสองวันฝนน่าจะตกเนี่ย
เออมาน่ะ
อากาศนี้เป็นหวัดง่ายนะผมว่าเอาปลาใหญ่เหรอ
ไก่ไปไก่แล้วเราไป เอาไก่ใหญ่
เน้นเน้นเน้นปลาใหญ่เนาะ
ไปใหญ่แล้ว
ถ้าได้ก็ได้ปลาใหญ่ครับเดี๋ยวให้พ่อเตรียมอุปกรณ์อะไรก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปลงน้ำกันก็รอติดตามนะครับว่าเราจะไปที่ไหนแล้วก็จะจะได้ปลาอะไรหรือเปล่าก็ลุ้นพร้อมกันเนาะตรงนี้จะเป็นข้างล่างฝายนะครับฝายอยู่ข้างบนนี่ ตรงนี้น้ำนิ่งๆพ่อลองดู
น้ำเอาพวกน้ำเจียวค่ะเฮ้ย
นะ <laughs> น้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยว จากตรงนี้ครับจากตรงนี้ นู่นไปนู่น มาเดี๋ยวมาดูกันครับมาลุ้นกัน อ่ะไหนๆมาแล้วก็
เหมือนมีคนมาหาแล้วนะเนี่ย
อันนี้เขาเเหมือนเฉยๆมันยังไม่หาอ่ะลองไปอันนี้ต้องไว้ใจพ่อเขาอันนี้เขาเน้นตกนะติดตามช่องเขาได้ครับไม่ได้อัพมาสองปีละ
เห็นจับปลาครับ
<laughs> เอ็น ที Fishing คลิปล่าสุดนี่กี่ปีละ
เนี่ยสองปีนะ
<laughs> คลิปล่าสุดสองปี ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ทำช่วงนี้ทำงานหนักพ่อพ่อลูกอ่อนแถวนี้เราไม่เคยมาเลยครับห่างจากบ้านเราประมาณยี่สิบโลนะเนี่ยนุบอกว่ามาเคยเคยมาตกปลาแถวนี้นี่เรายังไม่เคยมาเลยครับต้องเข้าลึกอย่างนี้เลยนะครับข้างในนี้เราต้องต้องไปแบบว่า งมหมดอะครับปลามันถึงจะออกมามันลุ้นกันมุมนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อโดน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 โอ้โห มาเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนครับเดี๋ยวเข้าไปเอาพวกมงพวกไม้ออกก่อน หาหมายใหม่กันนะครับเราล่องล่องมาจากข้างบนนะครับเราจะมาใส่กันจุดนี้ข้างล่างนี้มันรู้สึกจะเป็นมีไม้มีพุ่มอยู่นะเราจะลองใส่ข่ายตรงนี้ดูครับผ่าไม่ได้ถ่ายครับไข่
เราเปล่า
ขลำมะพร้าว นี่เก็บไว้ในแม่น้ำนี่แหละครับล้างๆหน่อย
โอ้ย
ดูดิเพิ่งออกงอกนิดหน่อย
อืมนี่
ไม่ว่าจะเอาไปปลูกไม่ปลูกแล้วครับ
ผูกละผูกคนเดียวนี่ก่อนละ
อ่ะ ชิมดูว่า
โอ้โห
ขลำมะพร้าว หวานอยู่ไหมหวานหรือจืด
หวานอยู่
นี่ครับชิมดูหน่อย หวานอยู่เหรอโอ้ยมันเป็นนี่แล้วมัน
อืม เป็นตั้งละ
อืมไม่น่าจะหวานแล้วมันใหญ่ไปละ
อืม
อืมก็มีกลิ่นหอมๆอยู่
อืมหอม
อืม ไข่มะพร้าว ลงนี่ครับไม่ได้สักตัว <laughs> ไม่ดินเลยเฮ้ยอันนี้ก็น่าจะดีอยู่แต่ไม่แก่ละ มะพร้าวในน้ำตอนนี้เราก็ย้ายจุดอีกแล้วนะครับผมมาตรงสะพานใหม่ กลับขึ้นมาแถวบ้านเรานะครับ นี่เมื่อกี้ เจอปลามันโดนข่ายนะครับพ่อบอกว่าเป็นปลาในไม่ไม่แน่ใจนะเพื่อความชัวร์นะครับเราก็เลยเอาข่ายทำอีกชั้นหนึ่งสองชั้นนะครับตอนนี้กำลังงมหากันอยู่รอลุ้นกันนะครับจะเป็นปลาในหรือเปล่าอืมพองมแล้ว เฮ้ยวันนี้เจอปลาในจริงเหรอครับเนี่ย หายากนะครับมันเอายากปลาใน
ฮัลโหลไหม
ฮะ
วันไรเดียว
ปลาปลาในจริงปลาในจริงนูนูนูดำแล้วมั้งฮะ
นี่นี่นี่ เร็วเร็วเร็ว
อะไรปลาในไหม
เร็ว นะ
ปลาในไหม
มาไหนมาไหนมาอยู่
ปลาอะไร ปลาในไหม
มาไหนมาทะเล ปลาไหนอยู่นะปลาในน้ำอ่ะ
เอา ปลาอะไร
เพียนเอาเอาเอา
ตะเพียนเหรอ เฮ้ย
เออนั่นดูเออ
โอ้ ตะเพียนตะเพียนที่เราเจอตัวนี้มั้งพ่อไม่ใช่ปลาในมั้ง
ปกติมันถือใหญ่นะ
ใหญ่กว่านี้เหรอ
เออมันใหญ่ทึกทึกเท่านั้นจากเก่าอ่ะ
ไหนไหนไหนดูข้างหน่อยอ๋อ
อืม
สี่นิ้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยสี่นิ้วได้อยู่ได้อยู่
ไม่รู้
โอ้อย่างนั้นก็ได้แล้วครับสี่นิ้ว โอ้ปลาในนี่ไปไหนจริงๆเนี่ยตอนนี้ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้วเริ่มหนาวกันแล้วข่ายแล้วมันจะเป็นข่ายเบอร์ใหญ่นะครับถ้าเจอก็ตัวใหญ่เลย อันนี้ก็วันนี้ก็เลยไม่เจอเลย <laughs> เรียบร้อย ที่เตรียมมา <laughs> ไม่ได้กินครับปลาได้แค่ปลาตะเพียนตัวเดียว น่าจะเอาไปทอดกรอบนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านกัน ทำอะไรค่อยว่ากันเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาแก้มือนะครับรอดูก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในกลางทุ่งข้าวโพดนะครับพอดีวันนี้นะพ่อแอบไปหาปลากับเพื่อนๆนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากครับแถวบ้านนะครับเวลาไม่ได้ไปทำงานอะไรเงี้ยเขาก็จะไปหาปลาไปลงน้ำกันนะครับเพื่อคลายร้อนเนาะเดี๋ยวผมจะตามไปเราไปดูกันว่าได้ปลากันหรือเปล่านะครับไปไปลุ้นกัน โอ้ อันนี้มันเป็นงานหรืออะไรครับเนี่ยคนเต็มแม่น้ำเลย <laughs> ไหนปลาไปไหน ฮะ นู่นไหนอะ ได้แล้วเหรอ ได้ปลาอะไรบ้างอะ
ปลาตะเพียน
โอ้ยอยู่นู่นเหรอดูดิตามไปดูปลาหน่อยคนเยอะมากครับ ไหนไหนไหน
ปลาตะเพียนของหนึ่งปลามาว่ะ
ดูปลาหน่อยดูปลาหน่อยโอ้ไม่น้อยนะครับคุณผู้ชมดูดิ
เมียงแล้ว
โธ่
ชม
โอ้ตัวนี้ใหญ่จริงเนี่ยตะเพียน แล้วปลาเล็กมีปลานิลด้วย
เดี๋ยวเอาเนี่ยเนี่ย
โอ้มาเดี๋ยวลงน้ำช่วยเขานะครับพ่ออยู่นู่นครับเชฟป่าไผ่เรา โอ้โหน้ำแห้งมากแถวนี้เมื่อก่อนน่าจะเป็นน้ำหมดครับ เริ่มกันแล้วครับที่ตรงนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสิบกว่าคนครับ วิธีนะครับก็จะใส่ข่ายข้างบนอย่างนี้นะ ข้างล่างนี้ก็ใส่ไว้นะครับ จะเขาเรียกว่าจะลื้อไม้ลื้ออะไรเงี้ยปลาที่อยู่ข้างในมันจะออกมาเนาะ ช่วยกันคนเป็นเกือบสิบอะ <laughs> รอลุ้นกันนะครับคือเรามาก็มาถือปลาเลยครับ
อย่ามัวดำเนี่ย อ๋อเป็นไง
โหสุดยอด ตะเพียน ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เอาเลยครับ ว้าว
สุดยอด
หาต่อหาต่อสุดยอดเลยครับ โดนแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย ตะเพียนตะเพียน โอ้สุดยอดครับผม อีกแต้มหนึ่งแล้วครับ
อืม
เลยครับ
อืมอืมโอ้ย
อืมนี่ครับ ได้อีกตัวหนึ่ง โอ้โห นี่ปลาอะไรครับผมไอตรงหลังมันนี่มันจะเป็นแบบเหมือนกระดาษทรายด้วยนะ <laughs> ช่วยกันหานะผมจับไว้อย่างนี้ถ้าเกิดหลุดนี่ยุ่งเลย โอ้โห <laughs> จะห้าโมงเย็นแล้วล่ะครับ พี่นาดำลงไปแล้วก็คือเราพยายามหาปลาในนะ ได้ได้ปลาหลายอย่างครับแต่ว่าเหลือปลาในตอนนี้ยังหาไม่ได้เลย พยายามหากันปกติก็พี่นาเข้ามาได้นะแต่อันนี้ หรือว่าเรามาถ่าย <laughs> อืม เข้าไปนู่นละ โอ้พ่อแอบอยู่บนนู่นละหนาวหนาว
หนาวละ
บรรยากาศไอ้ช่วยกัน <laughs> โอ้ดูปลาครับ
น้ำน้ำน้
อันไม่เหรอไม่เปียกตัวหรอ ปลาไซส์ใหญ่ๆ สวัสดียามเช้าครับผมมาเจอกันที่บ้านชมทุ่งอีกแล้วนะครับ เมื่อวานฝนลงนิดหน่อยนะเหมือนท้องฟ้าจะสดใสครับแต่ว่าก็ยังมีฝุ่นนะครับดูดิ ยังมองไม่เห็นเขาเหมือนเดิมฝนตกไม่เยอะครับ วันนี้ของเด็ดหลังจากไปหาปลาเมื่อวานนะอันนี้ผมเอามาแช่ตู้เย็นไว้เมื่อวานนะครับพอทำอะไรรอครับ พ่อ พ่อ
ฮะ
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ของเด็ดของเด็ด
เอานั่นมาก่อนปลาปลาบุ้งมาล่อมาก่อน
เออปลามุงมันล้อเหรอเออนี่แหละตัวนี้แหละ
เออ อ๋อปลาบุ้งมาล่อมาปัดเพี้ยนเนาะ
อ่าปลาตะเพียนเหรอแม่เอาทำกินแล้วอันนี้มันแปลกไงก็เลยเอามา
โอ้อันนี้หากินยากเนอะปลาหมูร้อยนะ
พ่อก็รอกินปลาตัวนี้ไหม
อ่ะตัวนี้ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
พอดีเมื่อวานเราไปหาปลาที่เห็นคลิปผ่านไปครับที่ที่ต้นคลิปอะแต่แต่เราไม่ไม่ได้ถ่ายตอนที่เราแบ่งปลากันนะ
เนี่ยทอด
อันนี้เราจ้องเอาตัวนี้เลย
อืมตัวเนี้ย
เออตัวนี้กับปลาตะเพียนตัวหนึ่งเราสองคนเอาคนละตัว
ตัวนี้ เนื้อตัว
เพราะเราไปเป็นสิบนะ
โอ้
เราพยายามไปล่าปลาในไม่เจอนะครับ
ขนาดไปเป็นกวนขนาดนั้นนะทำมันได้นะทำได้นะมันชอบกินนะมันยากนะ
เออ ยังไม่ได้ปลาในเลย ปลาในนี่หายากจริง
หายากนะ
อันนี้ก็ถือว่าหายาก
อันอันนี้อันนี้ก็ยากขนาดเนอะ
ไม่ค่อยเจอครับ
นี่ปกห้อง
เขาเรียกปลาเลยนะ
ปลาปลามุงมาเลาะ
ปลามุมเหมือนล้อเนาะ
เออนี่นะนี่
อันนี้ผมเอาขี้ออกแล้วแช่เย็นไว้
อันนี้นะ
หนึ่งคืน
ถ้ามันถ้ามันมันถูกเนี่ยถูกหายทาไปโคหงโปโทหงคันขนาดนี้นะ
มันคันเหรอ
คันนะ
คันเหมือนมะเขือไหม
เอออันน่ะโปโท
มันมันมันขืนเนาะมันขืนมันฉุนเฮ้ยจริงเหรอ
มันคืน จริงนะถ้าอะไรบางอีมันต้องต้องเอาขวานเนาะมันต้องต้องกัดมันละ
เอาเอาไม้ตีเอา
เออมันเตียวอ่ะเอาไปวุบอ่ะ
เนี่ยเนี่ยพ่อขอดูขอดูตัวมันหน่อย
เนี่ย
นี่หางมันจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวดิ
เออเนี่ยเนี่ยหางนี่ฉีนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนู่นดีกว่าแล้วทำอะไรกินดีพ่อ
เนี่ย
เออ
พอลวกให้พอพอดีย่างนะเนี่ยย่างเป็นตูเลยอ่ะ
โอ้ก่อก่อไฟรอแล้ว
เออกบให้รู้เนี่ย
ก่อไฟถ่านรอแล้ว
เออพอย่างเอาง่าย
อ๋อย่างเอา มื้อเช้าเนาะ
ไม่ใช่
ย่างย่างกินเอา
ไม่ใช่เอาย่าง
เริ่มจากเอาเกรดโอ้ยเกรดมันใหญ่นะเนี่ย
อืมเจ๊ๆกะคล้ายๆกินคล้ายๆปลาปลาปุ้งนะในเขามันมีหลายอย่างนะในของปลามุงมาโลอันนี้นะ
ปลาปุ้ง นี่ปลามุงมันร้อนเนาะ
ปลามุงมาโลเนี่ย
ไม่รู้ว่าเขาเรียกปลากระสุกไหมครับอันเนี้ยภาษากลางนะ
ปลากระหู้นะ
พ่อพ่อนี่เรียกปลามุง
ปลาปลามุงมาโล
ปลามุงมันเลาะ
อืมอันนี้เอาลาบกับหม้อเลยนะ
ลาบเหรอ
เออลาบเอาหนือเนียนขนาดนั้น
อ๋อ ส่วนใหญ่ทำอะไรกินลาบเหรอพ่อ
ลาบแล้วก็ปิ้งนะเขาย่างเนี่ย
ปิ้ง อ่าอ่า
เขาเขาหั่นหั่นแล้วก็ย่าง
ครับ
แล้วก็เอาให้ปลาอู้ปลาอ่วงเนี่ย
อ่า
หลายๆอย่างนะเนี่ยนะ
ก็เหมือนทำปลาทั่วไปเนาะ
เออนั่นแหละ
หางมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่ ปลายมันดำๆเนาะอ๋อขอบมันดำๆ
เออ
แล้วก็ครีบมันจะแดงๆเห็นไหมวันนี้เอาแบบง่ายๆก่อน
ง่ายก่อนย่างก่อน
ย่างกิน มื้อเช้าครับพ่อหิวละ เดี๋ยวถ้าหาได้อีกนี่ลาบนะพ่อ
อืมทำอะไรมาทำก่อน
รับปากคุณผู้ชมแล้วนะถ้าไปหาอีกได้ต้องลาบนะครับ
อืมบ่อะไรมามองอีโปแล้วลาบเนี่ยนะ
เออ มาเดี๋ยวต่อไป
นี่
หั่นเนาะ
พอได้หั่นจะหั่นทีนึงหั่นห่างน้อยนะกลางกลางมันใหญ่มันกินง่ายเอาเอาออกง่ายอยู่
อ๋อ
ปลาเนี่ยปลากินเนื้อเนี่ยปลาปลากินปลาพอปากเนี่ยปากใหญ่นะเนี่ยกินปลาน้อยนะเนี่ยพอแล้ว
โอ้จริงๆโอ้ปลาอย่างนี้ปลาใหญ่เนาะ
นี่ เออ
โอ้มันไม่เหมือนปลาตะเพียนที่มันกินหญ้าเนาะ
ไม่เหมือน โอ้เบาถ้าไม่กินยากินยังกินกินแคมกินยังหมดอ่ะ
ปลาตะเพียนกินหญ้า เออ
อันนั้นกินอันนี้โหดปลาน้อยเลยเนี่ย
พืชก็กินอยู่มั้งน่าจะกินผลไม้ก็น่าจะกินกินหมดแล้วดูดูปากแล้วดูดิ
พอแล้วนี่
โอ
เอา
้
โอ้หันมาเองพอละนี่ อืม
บังบังให้เครื่องมันเข้า
อืมมันก็
โอ้เนื้อแน่นๆแน่นๆเนื้อแน่นจริงเออ
โปดโทเนี่ยเนี่ยเลย
โอ้ลาบนี่น่าจะแบบเด็ดจริง อืมเสียงดังก๊อกก๊อกไงเสียงเสียงก้างไง
อืม
แต่ก้างมันได้ใหญ่ครับถ้าก้างใหญ่ก็มันก็ออกง่ายอยู่
นี่ ออกง่ายอยู่เนี่ยปวดโถโผเนื้อมัน้อ่ะ
โอ เนื้อแน่นๆ
โอ้ท่อ เหยื่อกำเดียวเนี่ย
โอ้
มัก
เอาลาบไหมลาบทันอยู่มั้ง
ผมตัดละขยะเข้าแล้วหิวแล้วเอาเอาเนี่ยก่อนเอาง่ายๆเนี่ยก่อน
หิว หิว มามาเดี๋ยวปรุงปรุงแล้วก็ไปย่างเลยเนาะ
อืมนั่นแหละปรุงก่อน
โอ้พ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเครื่องปรุงก่อนเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
เอาลูกของปรุงหลายหลายอย่างนะ
อ๋อไหนไหน
หนึ่งสองเรียบร้อย เกลือชูรสนั่นแหละนี่นี่
เกลือชูรสอ่ะ มันหลายเม็ดไงเกลือหลายเม็ด
เออนั่นแหละนี่
ปลาแค่นี้แหละคุณผู้ชมใส่เกลือชูรสไม่ต้องอะไรเยอะ ถ้าไปทอดไปอะไรอย่างเงี้ยใส่ขมงขมิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่นี่แบบย่างมันหอมอยู่แล้วไง
โอ้ ย อย่างอย่าง
ชูรส
นั่นสองอย่างเนี่ย
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มเอา
ทำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมะนาวอย่างเงี้ยโอ้โหปลาสดๆนะครับ
โอ้ปลาช่วยได้อร่อยเนอะ
ข้ามคืนข้ามคืนหนึ่งคืนครับ
อืมคืนเดียว
แช่เย็นไว้พอดีเมื่อคืนไม่ทันได้มาทำมันค่ำแล้วไงเรากลับมาโอ้โหคนคน
โอ้
ไปหาปลากันเยอะมากครับแบ่งกันได้คนละตัวบางคนเอาตัวเล็กก็หลายตัว
แต่ตัวอยู่
ห้าหกตัวแต่เราขอตัวนี้มาเพราะว่าจะมาให้คุณผู้ชมดูด้วยครับแบ่งกันคนละตัวสองตัว
อืมนั่นแหละ
นี่เรามาปิ้งแล้วกันปลาตะเพียนตัวใหญ่ก็ให้แม่ไปแล้วครับ
ปวดท้อ นี่อันนี้
อ๋อไม่ไม่เสียบเลยพ่อ
เสียบไปหน่อยกะ
เสียบไหมพ่อ
เสียบมันมันเขาพลิกง่ายเพียงเดียวหน่อย
อ๋อมันจะไม่เละ
อืมนี่นะกะเอาง่ายหน่อย
มันแข็งแข็งไม้มันแข็ง
อืม
อืม
นี่ มานี่
มันจะได้พลิกง่ายหน่อย
อืมมันง่ายดู
ครับ
นี่เวลาพลิกง่าย
ไปเอาไปปิ้งกันเลยครับ
เอาละครับ อร่อยมากสุดยอดเนี่ย
<laughs> ยังไม่สุกเลยพ่อ
โอ้ เออมันจะนี่นอนแล้วนี่นะ
พ่อพ่อเดี๋ยว ทำนี่ไหม
ไหน
ทำเพื่อคุณผู้ชมพอดีคุณผู้ชมขอมาเยอะครับกัดกินสดๆเลย
โอ้ละ มันกินมาไร
พูดเล่นพูดเล่นไป
อ่าเว้ย
ลงเลยลงเลย
ลงเตาแล้วครับผมจะมันจะกระทะนะครับนี่
ตะแกรงตะแกรงวันนี้
แกลง ลงเตานี่ครับย่างให้ก่อน เช้าเว้ย
โอ้ยไม่มีเสียงล่ะ
อืม
เพิ่งลงมันเป็นไฟถ่านนะครับไฟถ่านมันจะค่อยๆเสียงอะมัน
เป็นยังเป็นยัง นี่แหละ ค่อยๆ เออมันเช่าๆเนอะเนาะโอ้ในมันอะไรเนี่ย
น้ำมันไหล กลิ่นกลิ่นนี้หอมมาก
ย่างนี่นะโอ้มันชุดยอดเลยอะ
กลับไหม
กลับหน้าก่อนกลับหน้ากัน
กลับได้กลับได้กลับได้เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นเต้นเต้นโอ้
เป็นไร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  อ้าวเราเป็นไรอ้าวเท่นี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 ่
สวยงามสวยงาม อือหือคุณผู้ชม
นี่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 มันเช่าๆนี่
นี่
นี่มันตวงเนี่ย
มันมันท้องมันนะย่างไฟอ่อนนะ
อืมตรงนี้แหละ
หอมหอมเนื้อแบบหวานหวานอืม
อืมโอ้โห
ยังไม่ได้ ยังไม่สุกเลยคือน้ำลายแล้วเนี่ยเห็นเนื้อข้างนี้
สุดยอดเลยเนี่ย
สุดยอดแน่นอน
ตรงนี้
ย่างอีกข้างหนึ่งครับเดี๋ยวมาเจอกันดูดูคุณผู้ชม
ข้างๆ อืมอืม
มันยังหยดติ๊งๆอยู่เลยนะ
โอ้ หอมขนาดละ
กลิ่นหอมมาก
โอ้
ค่อยๆย่างไปนะครับผม
ค่อยๆย่างค่อยๆย่างเอา
หอมหอมเลย เป็นยังไง
ได้ได้
อือดูดูมันนะ
โอ้โหนี่นี่
มันนะพ่อ อือ
ผมมาบนี่เอาละ
โอ้ยสุกแล้วสุกแล้ว
หอมขนาดนะ
ไป
เอาละครับ
มาครับ
ชุกแล้วชุกแล้ว
ไปชิมกัน
โอ้โห
ดูดีดูดีไปไปไปนี่ตื้อตื้อพร้อมกินแล้วครับผม
โอ้ โอ้ โห กลิ่นหอมขนาดละ
โอ้ยร้อนเลยร้อนเลย
ร้อนค่ะ
ย่างใหม่ๆครับ นี่เดี๋ยวทำน้ำจิ้มหน่อย
น้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มง่ายๆครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมน้ำจิ้มมะนาว ไม่ต้องลีลาครับวันนี้หิวละ
โอ้
ป่น
โอ้โห
ป่น
อ้าวเกลือ
เกลือ
ชูรสนะครับ
ใส่เกลือชูรสนะครับผม
ง่าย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 
ตามด้วยมะนาว
มะนาวมะนาว
เฮ้ยพ่อไม่หั่นหอมแดงเข้าไปเหรอ
ฮะ โอ้กลับเอา
ฮะ
มาละกลับกลับ
อ๋อ
กลับเป็นหูเลย
กินเป็นหัวเลยนะ
อืมนี่ นี่
ปลามุงมันล้อ
โก้เลยอะ
เนื้อเป็นไงโอ้ยก้างไม่ค่อยมีจริงๆนะโอ้เนื้อเนื้อแน่นๆเลยครับโอ้มีมีอยู่
โธ่ นี่ นี่นี่นี่มีอยู่มีอยู่
เฮ้ยมันก็เหมือนพวกปลาตะเพียนนะพ่อแต่ก้างมันใหญ่
อืม กลางใหญ่กลางใหญ่
เนื้อเนื้อมันเนื้อมันเยอะครับตัวมันใหญ่ปึ๊บโอ้ยดูดูก้างหน่อยดูก้างหน่อย
โธ่ เอากลางหน่อยกลางหน่อย
ก้างติดคอนี่หมดความอร่อยเลยนะ
เออได้นะ พอเนอะพอกลางก่อน
มีไหมมีไหม
โอ้มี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 
โอ้นี่มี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 
กลางใหญ่นะ
ต้องต้องระวังก้างครับต้องระวัง
อ
อื
มืนี่ครับเอาละเอาละ
มไหน ดูหน่อยคำแรกครับผม
นี่
จัดเลยพ่อ
น้ำจิ้มมะนาว นี่
อื
ฮะ
ม เนื้อปลาเน้นๆ
อีกอะหมอขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกอะอีกอะหมอขนาดอ๋อ หวานขนาดละ
หอมไหม
กินหวานเนอะ
เนื้อหวานนะ
หวานนะอืม
เข้ากับน้ำมะนาวไหมพ่อ
อืมเข้ากันดีขนาดเอายากเลย โปดโทนี่
โอ้โห
โอ้โห
ท้องมัน
โท
ท้องมันท้องมัน
โอ้โท อืม อืมเข้ากันดีเนอะ
น้ำจิ้ม
เหมาะขนาดละ
ปลาต้องน้ำจิ้มมะนาวครับ
อืมอืม ฮะ
โอ้ยมันมันนะพ่อเขาเรียกอะไรมะ
นะ
ตัวผู้มันจะมีนะในท้องมันเนี่ยมันมันเนี่ย
อืมนี่น่ะ กูแล้วเอาเลย ปวดเท่าฮัลละ
โอ้ ย มันร้อนอู้เนื้อท้องเนื้อท้องอันนี้แหละเด็ดเลยเนี่ย
นี่ อืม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 นี่
ไม่ต้องกลัวก้างครับอันนี้
อืม เหมาะขนาดละ
เด็ดเด็ด
อืม
เข้ากัน
หวานหวาน
เนื้อหวานเนาะ
มัน
อืม ดูดิ โอ้ย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว อืม พอเท่าอะไรนี่ดู
เป็นด้านเป็นด้านอ่ะ
อืม เอา โอ้โห นี่โชคดีขนาดนั้น เหมาะเหมาะเหมาะ
โอ้ตัวเขียวมา
โอ้ดินมีนะ
กินกินปลาไง
ป่าป่าโอ้นี่ครับจิ้มน้ำจิ้มหน่อยอืม
ทีเด็ดเลย
อืมเข้ากันดีเนาะ เหมาะขนาดถ้ากินอีนะคือจะเป็นเด็กอ่ะ
อ๋อเด็กตอนเป็นเด็กตอนเป็นเด็กตอนเป็นเด็ก
นอนอ่ะ โทษโทษ อืม
กินกับข้าวเหนียวเงี้ยพ่อ
มันเอาเข้า เอาข้าวเหนียวเป็นเลี้ยงเป็นเพียงเออเอาปลาเฉยก็ คนละปั่นคนละปั่นเดียวอ่ะ
อ๋อ อ่าข้าวปั้นข้าวปั้นปลาเคยเคยอยู่
ปลาอืมปลาเฉยน้อยเดียว
ปลาดุกก็ได้นะปลาดุกมันมันดี
ปลาดุกไร อืม
โอ้กินน้ำลายแล้ว
อืม
วันนี้เดี๋ยวนั่งกินกับพ่อหน่อยนะครับวันนี้
มาเลยมาเลย
ไปพ่ออีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
เท่าเข้ากันในขนาดละ อืม
ข้าวเหนียวเนี่ยโอ้ย
เหมาะ อืมอืม
ดูดิดูดิ
เอาละเนอะ
ดูเนื้อปลาดิอือหือคุณผู้ชม
เนอะ หอ หวานนะอย่างนี้นะ
เนื้อมันต่างกับปลาตะเพียนไหมพ่อ
ต่างกันเช่นเนื้อคล้ายๆปลาในอ่ะ
อืม
อืม
มามาไปกินด้วยนะครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มาเลยมาเลย
สวัสดีครับผมนานแล้วไม่ได้ออกกล้อง เออโอ้มันมันนะเนี่ย
อืมมันมัน
เวลาข้าวติดมือนี่ต้องไปจับอะไรมันๆนะ
อืมช่างเลย
พ่อว่าอะไรนะไปจับนะจมูกอะ
<laughs> จับจมูก
พ่อพ่อชอบพูดเล่นว่ามาจับจมูกเงี้ยมันโอ้กินไม่ไหวเหมือนกันนะพ่อ
แต่เตือนนะอูเรียนนะ
พูดเล่นพูดเล่นแซวเล่นเลยโอ้โหหนังเนี่ยแห้งๆเนอะ
อืม อืม
มันๆนะ อือ
อืม
หอมไหมพ่ออ๋อห้องอืมมานี่เลือกมานี่หน่อย
ไม่หอม เอา
อืมใกล้ๆหน่อย อืมเนื้อมันไม่เหมือนปลาตะเพียนนะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
คล้ายๆปันในอ่ะ
ปลามุงมันเลาะ
แบบมั่วล้อเนี่ยสุดยอดละ
ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่เราไปหาปลากันนะเนาะคนอื่นๆนะได้ปลาตะเพียนปลาอะไรไป อ่ะต้องขอปลาตัวนี้มาหน่อยแล้วตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียว
มันเป็นโพรงนะเราเราเอาไม้ออกหมดเลยนะไม่ตัวเดียว
อืม
หาปลานี่ไม่แน่นอน
อืม อืมนั่น
อืมอยู่ในน้ำอ่ะ
มันเน่นวันนะหากินเนี่ย
โอ้เนื้อมันแน่นมากว่ะ
เนื้อเนี่ยนะมันจะเป็น
วันนั้นเราไปกันสามคนรอบแรกนี่ปลาตะเพียนตัวเดียว
อืม อืม
แต่มันสนุกนะผมว่าหาปลาเนี่ยมันลุ้นอะ
อืมเนี่ยกัน
เวลาเจอปลาเจออะไรหือ
แต่มาคนตึ้งอยู่ใกล้ยุงเขาเดินไปไหน
<laughs> รอจับปลาอย่างเดียว
อืมรอปาติดอ่ะ
เดี๋ยวมีเวลาไปอีกนะพ่อเนาะช่วงหน้า
อืม
หน้าร้อน
นั่นครับว่าน้ำเนาะน้ำน้ำกลืนน้ำหนักนั่นแหละ
มันเชื้อมันเหรอ
อืม
อืม ปลาตัวผู้ อืมอร่อยไม่คาว
ข้าวย่างอินทผลัมเคยข้าวนะ ข้าวย่างมันย่างสุก
อืม เนี่ย
ๆกับน้ำจิ้มมะนาว
นี่คุณผู้ชมอ่ะ
มันเข้ากันดี
อืม เด็ดเลย
อืมอืม นี่ฟังอ่ะ
ท้องอืม
อืมเอออืม
อืมเอาคนครึ่งพ่อเนื้อท้องครับคุณผู้ชม
อืม
เนี่ยตรงนี้ไม่มีก้างเลย
ไม่มี
แต่ไม่มีมันนะเนี่ยเป็นเนื้อเน้นๆเลยเนี่ยเอ้าดูดิ เนื้อเน้นๆเลยคุณผู้ชม
หวาน
อืมพ่อ
<coughs> เนื้อหนักนะนี่นะ
โอ้โหเนื้อ
อืมอืมน้ำหนักก็เหมาะอืม
เนื้อเป็นเส้น อืมหนังมันอร่อย
อืม ปลาเนี่ย เนื้อแน่นดีขนาด
ลาบแม่เด็ดจริงลาบอ่ะ
อืมหนับน้ำมัน ราบแล้วก็เอาหูหางตุ่ม
อืม
เกล็ดหนวดทอด เหมาะ
ทอดกรอบ
ทอดกรอบ
แล้วก็มาโรยใส่ข้างบนใช่ไหมพ่อ
อืมนั่น เออทอด
ปอดมัน ต้องระวังก้างมันนะก้าง มันเป็นตระกูลเดียวกับพวกปลาตะเพียนเลยก้างมันนะ
อืมในกลางใหญ่นะเนี่ยตัวใหญ่
ก็มันใหญ่ก้างเลยใหญ่แต่ว่าปลาพวกนี้พ่อมันกินปลาน้อยนะ
มันกินง่ายหน่อย อืมนั่น เดียดนี่
แดดเหรอ ทำนายฝนใช่ไหม
ผล
ฝน แดด ฝน เนี่ยแดด
อืม อืมเดี๋ยวแล้ว
อืมฝนไม่ตกหรอก
มันทำไมทำไมเก่าทำไมโบราณตกตัวเอาละ
ไม่ไม่รู้จะเชื่ออะไรเชื่อทุกตัวไว้ก่อนนะ
อืม อืมเอาอ่ะอืม
เอาเลยผมกินไปละ
อืม
กินไปเยอะละ
ถ้า เอาออกวะที่หูเนี่ย
เอาเลยพ่อเอาเลย
บอกท่ออืม
อืม
เอาหูนะ
ตัวมันใหญ่เหมือนกันไม่ใช่น้อยๆนะ
อืม
อืมเหลือเยอะนั่นเนี่ยไม่ใช่ดูดิอืมคุณผู้ชมมั้ย
อืมเดี๋ยวกัน ตัวใหญ่เนาะ
ตัวมันใหญ่ไม่ได้ชั่งดูอ่ะกี่ขีดเพราะว่าครึ่งโลถึงไหม
โอ้ใกล้ๆรูเนี่ย
เกือบโลเนาะ
อืมเกือบรูอ่ะ
ตัวมันใหญ่คุณผู้ชม
ตัวใหญ่อ่ะมันหนาพึกอ่ะ
อืม
อืม
บางทีแบบ เราไปนะไปเล่นๆไม่ได้ไปถ่าย เจอปลาในอืม
อืมนั่นแหละ มันมาเขากะ
อันนี้ เราเรายังไม่เคยแบบว่าเอาปลาในมาให้คุณผู้ชมดูเลยอะ
อืมเนาะ
ในน้ำอะครั้งล่าสุดที่เราไปเนี่ยพยายามมากครับพยายามหาปลาในทุกคนหาปลาในจะเอาปลาในมาโชว์
ลำขนาดละนำนำนำเขาแค่เขาขวัญไว้ป่ะแบบปะ
อืม ไม่เจอ
อยู่ที่ไหนฮะมันนะเนาะแล้วก็หาไปเรื่อยๆครับ
พี่นายตกใจเลยพี่นายที่พาหาปลาว่าปกติแกไปหาเจอตลอด <laughs> รอบนี้ไม่เจอ แกบอกอะไรนะดึกละ
อืมตึกละ
ไม่รู้ทำไงละยอม เนี่ยอันเนี้ยหอมมากเกล็ดมันนะครับคุณผู้ชมปิ้งหอมๆเนี่ย สุดยอด อืม มันตัวเขียวหน่อย
อืมนี่หน่อย
อืมที่แห้งๆนี่หอมดีเพราะ
เย็นอ่ะ
หนังนะฮะเก่งมาก
หนังมันอะ
อืม
เช่นมีละโอ้โหเนี่ยนี่เกียมมันอ่ะเนาะ
อืมเอาเลยพ่อเอาเลย
อืม บาทเนี่ยมันจะง่ายจะได้เนอะทอดยากขนาดนี้
อืม ฮะ
ปลาเพี้ยนบางง่ายอยู่ได้อยู่นะ
อืม
นักอยู่เนี่ยอันเนี้ย
หายาก
ป่ามุงมาล่อเนี่ย
ไม่รู้เขาเลี้ยงไหมพ่อปลาอย่างเงี้ยไม่เลี้ยงมั้ง
บอกว่านะ มัน
ไม่ค่อยเห็นนะไม่เห็นเคยขายนะปลาตะเพียนนี่เห็นขายเยอะอยู่
มันเป็นขายนะ อืม
ตามตลาดบางที
โอ้โหตีหมดละ
หน้าร้อนเข้าหน้าฝนครับ แมลงวันเยอะ ต้องทำใจเนาะ
อืมนั่นแหละ ถึงเวลาเขาแล้ว
ดีสุดคือหน้าหนาว
อืมหนาวแล้วมีทักอย่างอ่ะเออถ้า
อากาศก็ดีเพราะอากาศก็ดีหน้าหนาว
จะมาลังไพ่มันถึงมีอย่างมาขี้
มดก็เยอะนะตรงเนี้ยมดลมอ่ะมดคันอ่ะ
อืม เนื้อหูเราออกหมดละหมดละ มันอยู่ได้ของพ่อน่ะ
มันร้อนมั้ง
ว่า พอไปมันน้ำมาสองจานมาปังงูฉินหายเยอะขนาดละ
เหรอ
อืมโอ้โห
ตัวเท่าไหร่เพราะ
มีว่ารู้ประมาณสองรูน่ะ
เขาไม่จับนะ
เอาผมเอา
ผิดกฎหมาย
ปล่อยไปขนาดออกมันขยินหน้ามากะ
อืม
เดี๋ยวหูพ่อเนาะ
อืม
น้ำจิ้มมันจะให้ยากนะมันต้องไปปั่นไปตำอย่างนักเหนือ มันนาวแล้ว
มะนาวบีบนิดหน่อย
ชูรสเกลือ พริก ผง
แต่ค่าเครื่องมีเครื่องเยอะทำน้ำจิ้มสามรสอย่างนี้ก็ได้เนาะ
อืมถ้าเครื่องเยอะอะไร
แต่นี่มันเป็นด่วน กินด่วน
ไม่หล่น
นี่นี่พ่อทำเนี่ยอ่ะคนใหม่ข้าวคนใหม่ปิดท้าย
มา
ทำข้าวอะไรนะที่พ่อบอกน่ะ
อืม
ข้าวปั้น
อย่างนี้
ข้าวปิ้งปลา
เหมือนเนี่ย
ใช่ไหม ดูกันเขาทำให้เด็กไง
ทำมือเล็กมันเนี่ย
เราอะเด็กอะไรพ่อเด็กคง
อืมอืม
<laughs> นี่ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยพ่ออ่ะ
อะไรกินไปก็ชุดยอดแล้วเนอะ
ครับ คือผู้ใหญ่เขาจะได้แบบดูก้างให้ด้วยไง
อืมลูกกลางใช้กลางออก
เอาใครใส่ในข้าวแล้วให้เด็กกิน
มันก็ยากนะมันก็อร่อยนะอร่อยขนาดละ
ครับเด็กมันจะได้จับไปแล้ววิ่งไปวิ่งมาแล้วกัดกินวิ่งไปวิ่งมากัดกินเงี้ยไม่รู้ใครเคยไหมครับ
อืม ข้าวเหนียว เมื่อเด็กๆเลยสุดยอดละ
นี่ทำแบบมินิเดี๋ยวสักวันแบบทำใหญ่ๆแล้วก็กินเนาะอันเนี้ย
เออ เขาต้องทำประมาณกับกับพ่อกับพ่อหมกอิ่มอ่ะ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันไปทำ
อืมนี่ทำเนี้ยเมื่อเป็นเด็กนะกัดกินเอี้ย
อันนี้แบบเล็กๆก่อน อืม
อืมอืมจนใจพระอะไรเข้าแล้วเลยเข้าไปเนาะ
อันนี้ ปลาเยอะเกินเอากลมไม่ได้แล้ว <laughs> อืมวิ่งไปวิ่งมาหน่อย
อืม
เด็กอะ
ข้าวเหนียว อย่างองค์มงปลาไฉเอาละ ว่ามีแค่ทื่อ
ทาเกลือหน่อยใช่ไหมเนี่ย
นะ
เขาจะใส่เกลือหน่อยใช่ไหม
มันใส่กันใส่กัน <coughs> จะกินนิดหน่อย กดโทษ ถอ
มีหน้าของมันเนาะ ปลานี่มีทุกช่วงไหมพ่อปลาอย่างเงี้ย
ทุกช่วงอ่ะ
กินกินทุกช่วงเหรอ
ทุกช่วงอ่ะปลาเออนะ
อืม แล้วมันมีช่วงไหนที่มันมันมันไข่อย่างงี้ไหมมีไหมช่วงที่คนนิยมกินอย่างเงี้ยมีไหมพ่อ
ห้องหนาวหนาวที่ว่าปลาปลาปลานี่นะก็แค่อร่อยกูกูข้าวนะ
นั่น อร่อยทุกช่วงเนาะ
ทุกช่วงอ่ะ
อืมอันนี้อันนี้จากเออซูชิอะพ่อเหมือนอาหารญี่ปุ่นไหม
อืมนั่นแหละซูชิ
ที่เราไปกินแล้วเขาทำให้มันเป็นก้อนหนึ่งอ่ะ
อืม
อ่ะหนึ่งพัน
เอา
<laughs> ซูชิเนื้อปลา
เอาไปกินให้เตียงขนาดนั้น
อืม
ไปอร่อยอร่อยอยู่
อร่อยอยู่แปลกดี เขาทำให้เรากินทุกคำอ่ะ
อืม
โอมากาเสะครับที่พูดถึงนานแล้วไม่ไป
โอ้ครับ
มีร้านไหนอยากให้ไปโทรมาได้
เขาเกิดเขากินว่าอิ่มง่ายเนาะมันก็ตื่นกำกำเหมือนแบบ
<laughs> อิ่มเนาะอืม
น้อยน้อยคนน้อยก็น้อยเฮอใหญ่ก็ใหญ่มากำโพอ่ะกินไปกินมาอารมณ์อิ่มนักขนาดเต็มตื้อเนอะเต็มเตี้ย
อืมครับ แน่นเหมือนกัน
เรากินไม่กำไม่กำน้อย
เดี๋ยวมันพูดถึงอ่ะ
เขาเขากินเขา
ถ้าเราหิวหิวไม่ทันใจ
เนี่ยนะเนี่ยนะ
ค่อยๆมา
ค่อยๆมาค่อยกินไป
เราเนี่ย
กิน
สวยสวยสวย
เอาในกินบวย
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับปิ้งปลาชวนๆนะครับอร่อยปลามุงหมะล่อนะครับอร่อยน้ำเปียงน้ำจิ้มมะนาว
ปลา ปลามูมาโล สุดยอด ปลาธรรมชาติเลย
อ้อทอสุดยอดครับ